วิธีการเซฟคลิป TikTok ของเราไม่ให้ติดลายน้ำนะครับทำตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วเลือกคลิปที่เราต้องการจะเซฟออกไปนะครับ อย่างเช่นของผมผมจะเลือกคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนทำการกดที่จุด สาม จุดตรงนี้นะ แล้วเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์นะ กดไปเลยคัดลอกลิงก์ จากนั้นให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Chrome ก็ได้หรือจะเป็น Safari ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาที่ Chrome นะครับ ก็เข้ามาที่ Chrome เลยนะครับ แล้วให้เพื่อนเข้า Google พิมพ์ค้นหานะครับ SnapTik นะครับ ตัวนี้เลยครับ แล้วเข้าที่เว็บนี้ได้เลยครับ TikTok Video Download ครับ กดไปเลย แล้วก็มาที่ช่องตรงนี้ครับ ให้เพื่อนเอาลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้เนี่ยในหน้าโปรไฟล์ของเราอ่ะ ให้เพื่อนเอาลิงก์มาวางได้เลย กดวาง แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลย นี่ครับ มันก็จะขึ้นลิงก์มา สอง ลิงก์แบบนี้ครับ ให้เพื่อนกดลิงก์ไหนก็ได้นะครับ ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์สอง ก็ได้นะครับ ผมจะกด ศูนย์หนึ่ง กดไปเลย ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์หนึ่ง อ่า แล้วตรงนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะ กดไปเลย ดาวน์โหลด อ่า แค่นี้ครับ มันดาวน์โหลดลงเครื่องเราเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะมีเขียนคำว่า Open in เนี่ย ให้เพื่อนกดคำว่า Open in ก็ได้นะ หรือถ้าเป็นเบราว์เซอร์ Safari เนี่ย มันก็จะมีเขียนว่าดาวน์โหลดเหมือนกันนะ ก็ให้เพื่อนกดไปเลย กด Open in Download นะครับ อ่า มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ตรงที่ชื่อคำว่า SnapTik เนี่ย มันก็จะเป็นคลิปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นั่นเองนะ ให้เพื่อนกดที่คลิปนี้ได้เลย SnapTik ตัวนี้นะ จิ้มมา แล้วด้านล่างเนี่ย มันจะมีแบบเหมือนปุ่มเซฟอะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนกดที่ปุ่มตัวนี้ได้เลยนะ กดได้เลย แล้วเลื่อนหาคำว่า save video นะครับ กดไปเลย save video ปุ๊บ อ่า ถ้าเกิดของใครคลิปยาวหน่อยเนี่ย มันอาจจะมีดาวน์โหลดนิดนึง แต่ของผมคลิปสั้นเนี่ย มันก็จะดาวน์โหลดเร็วมาก แล้วให้เพื่อนไปดูที่แอป Photo ของเราได้เลยนะ เนี่ยครับ กดมาที่แอป Photo ปุ๊บ อ่า เนี่ยครับ ขึ้นมาทันทีเลย ตัวล่าสุดเลยนะ กดเข้าไปเลย นี่ครับ ลอง play ดู นี่ครับ ก็จะเป็นวิธีการเซฟวิดีโอแบบไม่มีลายน้ำแล้วนะ แต่ผมขอแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆเซฟแค่คลิปของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงในแพลตฟอร์มอื่นๆนะ เพื่อนๆอย่าใช้วิธีนี้ไปเซฟคลิปคนอื่นนะครับ มันจะไม่ติดลายน้ำ นั่นเท่ากับว่าเราอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็วิธีทำจะประมาณนี้เลยครับ